ต้องเอาลายเซ็นหมอด้วย เดี๋ยวเวลานั่นไม่มีใครเชื่อ
ได้ละ
เดี๋ยวใบนี้ก่อนก็ได้ไม่เป็นไร
เวลานั่นเดี๋ยวหมอก็
ก็เดี๋ยวเข้าไปตรวจ
ก็ข้าวที่บ้านจะครับไปช่วยสุก
เดี๋ยวไปเซ็นที่บ้านเนี่ย
เออมึนมะเนี่ย ยิ่งทำให้งงไปใหญ่เลย
ใคร เนี่ยบอกแล้วอย่านอนดึก
ตอนแรกผมมาเลี้ยงนี่ไอ้ตะกอนมันปีนมันเกลควิด
เนี่ย เออเนี่ยพูดน้ำร้อนพอป่ะ
นี่ผสมเทียมผสมเทียม
เบื่อยูทูบเบอร์จริง
น้ำออกอีก
เอาเลย ถ่ายเลยนะ
ถ่ายแล้ว
น้ำออกอีก
เดี๋ยวถ่ายนี่เสร็จแล้วไปถ่ายของคนต่อ
มันสีอะไรหมอ
สีเขียวไหมนะ
สีเขียวไงผม
เนี่ยฉลามชนนะ
นี่เนี่ยหูตามมาดาก สีนี้เนี่ย
อย่างนี้แพงไหมถัง
ไม่แพงแล้ว
ถ้าประมูลจาก ศูนย์ไม่ได้หรือหมอ
มันก็คุณภาพมันก็ไม่มีไง
ในศูนย์หมอมีตั้งหลายลูก
ไม่มีประมูลไม่ได้นี่เขาตีไว้แล้ว
เนี่ยพูดตรงๆก็ขอได้ไหม
เขาตีไว้แล้ว เขาตีเลขไว้แล้ว
ว่าจะไปซื้ออยู่แต่ ซื้อฝากหมอมา
นึกว่ามี
ได้ยังป้า
นี่เกิน
เนี่ยเราบอกน้ำร้อนเราไม่พอ
ก็ตอนแรกไม่พอไง
เดี๋ยวไปนั่นเดี๋ยวไม่พอเดี๋ยวไปต้มที่บ้าน ใส่กระปุกเอาไว้
นั่นน่ะเททิ้งก็แล้วไงต้องขาด
ขุนเลย
ขนมันกาแฟอะ
ตอนแรกมีถังชาเขาอยู่นี่ถังเขาเก็บไปแล้ว กินนี่ขี้ไหลตูด <laughs> อิ่มจัง
นี่มันจะใส่กี่หลอดนะ
หลอดเดียว
นึกว่า
ใส่ไม้หลายเนาะ
อัดสองเลย
เย็นใส่ก็ได้ ฉลามชนนะ
งามชน แต่เดี๋ยวนี้ไอ้ดาวจะเริ่มแพงอีกแล้ววะ
ฉลามบกมีไหม
ไม่เห็นจะผสมเลย
รีบไปไหนแล้ว
ฉลามโลกก็ได้
หมอก็รีบจัง
ฉลาม
เดี๋ยวก็คาราบาวมา
<laughs> กวนประสาทหมอก่อน
เดี๋ยวก็คาราบาวมาไง
เดี๋ยวใส่ฉลามแล้วท้องหน้าใส่
อะไร
ไอ้ดาว
ไม่ได้
ใส่แม่ใหญ่อะ เพราะว่าใส่แม่ใหญ่มันจะได้ลูกดีหน่อย
น้ำเชื้อของเราเองนะดักเช้าเย็นเช้าเย็นไปเลย
นี่ คนที่บรรพตก็โทรไปมั่งยัง
มี
เขาขอเบอร์ไปอยู่อะ
โทรมาอยู่
ใครถาม
เขาซื้อควายเธอไปไง
ไม่เขามาดู
อันนี้เขาถาม เอาหมอไหนบอกหมออิ๋วเนี่ยทำไมอะบอกถูกดิ
เสียเลยกู
<laughs>
เสียเลยกูเนี่ย
โอ้โหหมอลองคิดดูหมอลอง
พูดถึงราคาใหม่นะ
เขามันไม่ได้วัดนานคือแบบเกษตรกร
เกษตรกรคือเขาใช้ได้
จับต้องได้มันไม่นั่น
หมอลอง
บอกคนกันเอง ไม่เป็นไรหรอก3,000
3,000แต่โดนดักยางนั่นดิ
ถูกดี
เดี๋ยวดักยางเดี๋ยวดัก
4,500ไม่รับประกัน
4,500วะ ไม่รับประกันนะ เหมาไปเลยวะ
หมอจะกลับบ้านดีๆหรือจะยางรั่ว
อืม เดี๋ยว
มันเคยรั่วแล้วอะตีมันมีประวัติอะดิเนี่ย
ดัก เดี๋ยวดักยางเดี๋ยว
ไปเหยียบ น็อตที่ไหนมาก็ไม่รู้ถ้าไม่มีถังลมนะตายวันนั้นอะ
ยางก็เปลี่ยนใหม่แล้วนะอีกคันนั้นเปลี่ยนใหม่แต่เปลี่ยนรถเปลี่ยนคันเลยเห็นไหม
ยกคันเลย
ยกคันเลยเปลี่ยน
แต่โมดขนาดยางรั่วเขาว่าหมางาน120แล้วบอกอะ
ขนาดยางรั่วนะ
ยังไม่รู้ตัวเลยว่ารถยางรั่ว
ถ้าล้อจะวิ่งล้อหลุดตั้งแต่ไม่รู้แล้วนะ
<laughs> หมางาน120เลยอะ
เอาเขาจ้างเป็นพรีเซนเตอร์รถอะ
โห
ทนไงทน
ถ้าทนตีนหมออยู่ได้ทนรับรอง อีสุกไงยังไงเนี่ย
ก็ถ้าบีบรอบนี้เขาจะไล่มาอยู่ผงใหญ่
เอาตัวผู้ทับไง
เฮ้จับสัตว์ มาผสมในหลามไอฉลามชนนี่แหละ
ไอ้เพชรก็จับได้
ไม่รู้อะ
เหลืองแล้วผสมมาเพื่อจะได้ตัวเมีย
เขาขี้เกียจเลี้ยงดิ
สูตรอะ มันแข็งก็เกลือ
เลี้ยง ยังไงก็ตัวเมีย ปลอบใจตัวเองนะ
เช็ดนะ
ผมจับไปทางนี้
ตรงนี้ถึงมัน มันเป็นตึงอะไร
คือเขามา
ฝาปิดฝาปิด เรียกฝาปิด
เขาฝังฮอร์โมนซื้อ
เขาเจาะเลือดมั้ง
เขานั้นเขาทำน้ำมันเลย
ซื้อเข้ามามันอยู่นี่ ผสมก็ผสมไอ้ตัวหัวโหนกไว้มันก็ออกลูกตัวเมีย เนี่ยตัวผสมตัวที่สอง
มันแข็งปกติมันจะลึกกว่านี้นะ คือถ้าฉันทำฉันจะทำตรงนี้
ก็ไม่รู้ซื้อเข้ามา
มันไปทำอะไรตรงนี้ มันทำ
เขาจะขายเขาลงเชิดก็เลยต้องสั่งซื้อเข้ามา
กระซิบพูดกับหมอไม่ธรรมดา
เขาสงสัยอะ
ไม่ได้อะไรมากมาย
มึงนี่ปมที่หา
เฮ้ย ไว้อุดตูดเวลามันขี้ไหลมันจะได้
สงสัยอะ มันต้องเป็นอะไร
โอ้ย
โคนหน่อยมันโคน
เยอะ
สาวสาวสาว
หน่อย
เออพูดเพราะๆควายชอบพูดเพราะ
อยู่เฉยๆไม่ต้องพูดเพราะถ้าพูดเพราะมันจิตไม่ดี
อือหือ ไอ้โมดปาดตับตับตับ
พูดเพราะเมียเรากลับบ้านไปหาเมียไงเราดุอย่างหมาเลยคุยกับควายสาว
<laughs>
โดดแล้วเตะให้ความ ตาดุเลย
มึงทำให้ดีๆดิเนี่ยขอควายลูกสาว
โอ้ยลูก เฮ้ยไปนอนควายเลย
ไล่ไล่ พอดีเลยได้ทีเลย
กูไปก็ได้ เห็นเลย
โอ้ย
สาว
นี่มันก็เสียวมันนะที่มันถึงดิ้นนะ มันเสียวมัน
เหยียบแล้วนะ
ต้องกระถาด้วยนะตัวเมีย
คาถาไม่อัปพรเนี่ย
บีบจิ๋มด้วยบีบจิ๋มด้วยพนักงานบีบจิ๋มอ่ะอู้บ้า
มันบีบยังไงไหนบีบไปดูดิ
เขาก็บีบอย่างนี้
เออเขาบีบให้มันขมิบมันเชื้อ
อืมผมเป็นวิธี
จ้ะ
แต่หมอวุฒินี่บีบในไม่ยิบเลยหมอวุฒินะ
บีบมากดีดนะติดีดเตี้ยเลยดีมันตกใจอ่ะ
ดีด
เสร็จแล้วโห แป๊บเดียวมาถึง10 นาที
แต่ไปมุนตะโหนลักซ้อมไก่อยู่คนเดียวเลยในป่าน่ะ
บอกว่าจะแจ้งตำรวจถึงไม่บอก
นั่งอยู่คนเดียวนะ โอ้ยขยันเลยว่ะ
นี่
ไปบ้านนู้นเลยนะ
เดี๋ยวพี่เล็กเขาเอาซองนี้ปะเนี่ย
เสร็จ แล้วนะครับเดี๋ยวไปล้วง
สองอะสองบ้านสองเดิม
อีก2 ตัว
เขาต้องเอาซองนี้เนี่ย
อันนั้นไม่มาตรฐาน
แล้วทำไมไม่
นี่นะครับเดี๋ยวเรามา ตรวจแม่ทองสุกกันต่อนะครับ อ่ะลุก ลุกลุก ลุก นี่ เราใช้ท้องผสมทับ นี่ นี่
บ้านไม่ดีว่ะ ร้อนแต่แดดร้อนนะดิมีลมมา ครับ แล้วเองให้โกไปดำเนินการเลยเงี้ย200,000ก็ให้เขาไปดู เองก็คุยกับโกเลยเขายกให้เองจัดการ เออนั่นแหละเเออ อืม อืม อืมก็ตามนั้นแหละ ท้อง
ฮะ
ท้อง
ท้องไปแล้ว
ท้อง
รุ่นนั้นหมอบอกเป็นทีไง หรือติดไปตั้งเมื่อไหร่ไม่รู้
ท้อง ท้อง
ท้อง
อืม
กะผสมเทียมเลยนะ
มากี่เดือนมาก
ท้องอยู่สี่เดือน ตอนนั้นมันเท่าไหร่ที่มาตรวจแต่มันยังไม่ครบ3 เดือนใช่ปะฮัลโหลค่ะ
ยัง ยัง
ค่ะ ค่ะว่าไงเอ่ย
ท้องแล้วไอ้มอด
ประมาณ4 เดือนอะ
ท้องไปตั้งเมื่อไหร่วะนะ
ท้องประมาณ4 เดือน
มันรวยกุนหรือเปล่าวะ
ฮัลโหลเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหมอทำธุระอยู่ ค่ะค่ะ
ไอ้กูมันไปตั้งนานแล้ว
ไม่รู้
ประมาณ4 เดือนอะ
แล้วเป็นลูกใครลูกไอ้เพชร
โดดเจ็บใช่ไหม
ประมาณ4 เดือนแล้วระยะเวลา4 เดือนนี่มันไข่ทับอะ
มันอยู่ในนี้ตลอดแหละ
ไม่ใช่รวยกุลหรือไอ้กุลตอนที่ไอ้กุลอยู่ไม่ใช่
ต้องดูว่า
เพราะตอนนั้นน่ะ
มันไปเมื่อไหร่ต้องดูว่าไอ้กุนไปเมื่อไหร่ต้องให้
ที่หมอมาล้วงอ่ะ
อ่ะที่บอกว่าไม่ท้องแล้วหมอบี้ไปอะ
ใช่
ใช่
แล้วมันมีตัวไหนทับอีกไหม
ก็มีไอ้เพชรนี่เนี่ย
ก็มีมันอยู่ก็ตัวผู้ตัวเดียว
แล้วระยะเวลามันสัมพันธ์กับอายุครรภ์ไหมล่ะ
ได้แล้วมั้ง
ต้องให้เขาไล่เองวะ
ใช่ปะล่ะลองไล่ดูว่ามันอายุครรภ์มันสัมพันธ์กันไหมเพราะว่าการที่หมอบี้ซีดมันก็กลับมาเป็นสัตว์ได้ไง
อืม
ใช่ปะล่ะ
ครับ
พอบี้ไปแล้วมันกลับมาเป็นสัตว์ใหม่ก็ทับมันก็ติดไง เองต้องไปไล่ระยะเวลาดูว่าช่วงเนี้ย
เอ๊ะ
มัน
แล้วเพชรไปไหน
ช่วงที่มันทับอ่ะมันสัมพันธ์กันไหม
ประชุม ดีใจก็คุณชัยวัฒน์ด้วยนะหวายทองไปแล้ว4 เดือน อุบะอุบะ
ไอ้เพชรนะมั้ง
จะเป็นลูกไอ้เพชรหรือเปล่า
ไม่ใช่เลยกุลไอ้กุลต้องกลับไปก่อน
ต้องดูว่าไอ้คุณมันกลับไปเมื่อไหร่ แต่ก็ไอ้คุณทับไว้ที่ว่าผมให้มาไล่ตรวจอีพวกเนี้ยที่ว่าหมอทองไอ้ตัวเนี้ยมันไม่นั่น
อืม
สรุปว่าท้องครับ
แล้วอีหลวยอ่ะจับพักไปแล้วนะ
อ้าวถ้าจับมาก็ตรวจเดี๋ยวงั้นนะโอเคเดี๋ยวไปตรวจอีกตัวนะครับ
ทับทั้งปีเลยไงมันนะ
ทับทั้งปี
3 ปีแล้วมั้งเนี่ย
บ้า 3ปีไม่คลอดอะบ้าไง
ตานั่นเขามาให้แสนไม่ขาย
เอาจริง 3 ปี
ก็ ไอตัวที่หมอไปผสมให้จิ๋วไอ้ก้าวเจริญนะควายนางอะนะก็ลูกมันเนี่ย
แล้วเนี่ยตัวสุดท้ายมันอ่ะ
ที่ผมขายให้ไปอะ
อะไรรู้ไหม
ไอ้จิ๋วไง
ไอ้จิ๋วอะกำซื้อควายมันไปลูกไอ้ตัวเนี้ย
มารวยไหม มารวยไหม มึงก็ชื่อดังที่สุด
ญาติเองอะ ญาติอีกอะ
อะไรก็ญาติหนูหมด
ญาติตลอดเลยญาติเยอะ
หลับเยอะ
เดี๋ยว ถ่ายคลิปให้ผู้ใหญ่ก่อน จะออกแล้วแน่
หายเยอะไม่ใช่
3 ปีนะ
เออควายมัน4 ปีนั่นออกอ่ะ
อ๋อ4 ปีคลอดเนี่ย ผมไม่เลี้ยงให้อย่างนั้นนะ เลี้ยงแพะดีกว่ากันนะ
ไล่ขวิดเขาบ้ามันเนี่ย
เมื่อคืนก็ทั้งคืน หาที่โละหมด
เหมือนก็แบบ อันนั้นอ่ะ เหมือนทหารกำลังฟันกันเลยปุ๊บปัก
โอ้โห
ปุ๊บปักปุ๊บปัก
ตัวผู้ก็กี่ตัววะน่ะ
ไม่ท้อง
มันเป็นยังไง
ไม่ชอบ
มันมีซีดมีอะไรไหม
ยังไม่ดู
เดี๋ยวดิ
เกี่ยว
หมอบอกเดี๋ยวดิ
เร่งเร่งเร่ง วัยรุ่นใจร้อน
ไม่ท้องเป็นสัตว์ด้วยเนี่ย
ใช่
ไม่ท้องเป็นสัตว์
หุ่นกำลังพอดีเลย
เพิ่งไล่ขวิดเขา
มันจะไม่ดึงมันลูกใส่
บีบแล้วสะดุ้ง
ผสมได้ปะล่ะ
แม่ไม่ได้เนี่ยบีบแล้วสะดุ้งบีบแล้วมันสะดุ้งเห็นไหม
เนี่ย
มันไม่มีลูกมัน 3 ปีแล้ว
มันเนี่ยบีบแล้วมันสะดุ้งเห็นไหมสะดุ้งเลยบีบแล้วสะดุ้ง มันไม่มีการตกไข่ตัวนี้มันเป็นไส้กระจิงแต่มันไม่มีไข่ออกมาตกอ่ะมันจะท้องได้ไง
หืม
กระตุ้นนะปั๊บเย็นผสม
ไม่
ใจร้อนเนี่ย
ไม่ใช่ควายผมอะเหมือนเนี้ย
ไม่
ควายใครนะ
ฝ่ายผู้ใหญ่
ควายผู้ใหญ่
มันไม่มีการตกไข่เอ็งฉีดอะไรบ้างปะล่ะเอ็งฉีดยาอะไรบ้างปะ
ควายอ่าง อืม
ไม่เคยฉีดเลย
อืม ควายฝูง
ธรรมชาติ
ฉีด ADE ทุกอาทิตย์
ทำ
แต่ซีดอะไรไม่เป็น
ไม่เป็นมันไม่มีการตกไข่อ่ะมันไม่สร้างไข่ขึ้นมา
หืม
เข้าลงเลือดอย่างเดียวมั้งหมอ
แก่แล้ว
มันไม่สร้างไข่ขึ้นมาตกอ่ะ
แก่
ฟันหักเลย
โอ้ยมันกระดึกดำบันเลย
ยาย
ยายนะโอ้ยพวกนี้นี่
ข่มขืนยาย
ยายเนี่ย
บังคับยาย
บังคับยายให้มีลูก
ฟันยังกลมอยู่เลย
ฟันยังไม่หัก ยังไม่นั้นเลย
ก็นั่นลูกตัวล่าสุดที่หมอไปผสมมาแน่ไอตัวนั้นน่ะนะออกแล้วมั้งป่ะเนี่ย
สมอะไรไว้บิ๊กผู้ไทยก้าวเจริญไหม
ผมบอกผมว่าไอ้กาวอะ
แต่มันที่คลอดไปนะมันไม่บิ๊ก
ไม่รู้อะควายหนังอะ
ไม่รู้อะไรเลย
ตายแล้วจำอะไรไม่ได้เลยช่วงเนี้ยนอนดึก
ไม่ได้
เหมาด้วยหรือเปล่า
ฉีด ADE ทุกอาทิตย์เอายามาฉีดเลยบ้านยังมีฉันรู้
ฉันรู้
บ้านผมอยู่โน่นนี่บ้านเขา
อ๋ออะไรมีป่ะ แล้วใครฉีด ADE อยู่อ่ะ
หมีกันเนี่ยบ้านของพี่เล็กนี่แน่
เจ้าของเขา
ฉีด ADE ทุกอาทิตย์ 10 ซีซีนะ ไม่ต้องฉีดเยอะ
ไหม
ฉีด 10 ซีซีสักสาม
ขโมยกล้วย ขโมยกล้วยก็เก่งนะ
โอเค
โอ้ยไล่เขา
สรุปไม่ท้องนะครับเนี่ย
แยกเข้าไปกินของเขาเลย
แวะกินกล้วยแล้วหนีบ้าเลย
ไม่ท้องแล้วเป็นสัตว์เลยเนี่ยตอนนี้กำลังเป็นสัตว์เลยนะ
ไม่ท้องเป็นสัตว์แต่ไม่ตกไข่นะครับ
กำลังเยิ้มเลย
หมอแนะนำมาฉีด
ไป
ADE นะครับเนี่ย
ไป ออกเลย
หมดนะครับไม่มีให้จกแล้วเดี๋ยวหาตังค์จ่ายหมอกันครับ
เลย เลยออกเลย